รถ 55 แรงม้านะครับ รุ่น 5310 นะครับ เกียร์แบบคนละชิดนะครับ
เทเทจริงๆเทจริงๆขับจอห์นเดียร์แล้วเทจริงๆ เทเทจริงๆเทจริงๆขับจอห์นเดียร์แล้วเทจริงๆ ในยามอาทิตย์อุทัยชาวไร่ชาวนาทำมาหากิน วันนี้เรามีเพื่อนแท้แทรกเตอร์จอห์นเดียร์ลุยได้ทั่วถิ่น ทำเทือกในนาได้ดีไม่มีติดลมตอนไถพรวนดิน ลุยงานได้ต่อเนื่องจากเรื่องเคยยากกลับง่ายจริงๆเปลี่ยนไรนาไทยให้เป็นไรนาทองเมื่อมีจอห์นเดียร์ก็สบายเต้นกอง36แรงม้าขับเคลื่อนแคล้วคล่องลุยเต็มพิกัดจัดหนักทุกสภาพดิน จอห์นเดียร์ 3036E เทเทจริงๆเทจริงๆขับจอห์นเดียร์แล้วเทจริงๆเทเทจริงๆเทจริงๆขับจอห์นเดียร์แล้วเทจริงๆ พี่ขับจอห์นเดียร์คันนี้ช่างดูดีดีจนต้องเลี้ยวมองรูปทรงสวยงามทนทานประหยัดน้ำมันเงินเหลือฝากน้องลุยแรง
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ ทางแทรกเตอร์พันแกร่งนะครับ วันนี้ผมมาถ่ายนะครับ รถ 55 แรงม้านะครับ รุ่น 5310 นะครับ ซึ่งเป็นรถ รุ่นเก่านะครับ ปัจจุบันจะมีรุ่นที่วางจำหน่ายก็คือ 505E นะครับ ขนาด 55 แรงม้านะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น 5310 นะครับ 5310 ก็จะเป็น 55 แรงม้าเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นก่อนหน้าตัว 505E นะครับ รถรุ่นนี้นะครับรถคันนี้นะครับก็จะเป็นรถมือสองนะครับที่ใช้งานในไร่นะครับ ของเทียนทองฟาร์มนะครับ เป็นฟาร์มวัวนะครับ ของ AC Tractor เองนะครับ นี่นะครับจะสังเกตว่าปั่นนี่เร็วมากเลยนะครับเนี่ย สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจโปรโมชั่นรถนะครับ ของรุ่น 505E หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามผมได้นะครับ 095-134-1191 นะครับ วันนี้ผมพามาดูการปั่นโรตารี่นะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับเป็นการ ปั่นพื้นที่ประมาณ 2 ไร่นะครับ 2-3 ไร่นะครับ เป็นแปลงปลูกหญ้านะครับของ AC นะครับ นี่นะครับ จะสังเกตว่าเร็วมากนะครับ ถ้าปั่นนาแห้งอย่างนี้นะครับ ถ้าปั่นดินแห้งอย่างนี้ก็ค่อนข้างจะทำงานเร็วนะครับ สำหรับ AC Tractor นะครับ รุ่น 505E นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับ จะเป็นแบบ เกียร์แบบธรรมดานะครับ ก็คือเกียร์แบบ clutch shift นะครับ แล้วก็ แบบพิเศษนะครับ ที่สั่งเข้ามาเดินหน้าถอยหลังนะครับ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ เป็นเกียร์แบบ reverser นะครับ ก็จะเป็น 505E รุ่น reverser นะครับ ก็ จะพิเศษนะครับ ก็คือเดินหน้าถอยหลังไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ แล้วก็ จะมีอินเตอร์คูลเลอร์ให้นะครับ แล้วก็จะติดตั้งเทอร์โบมาให้ด้วยนะครับ สำหรับตัว 505E ตัว reverser นะครับ ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ
เลี้ยวมอง รูปทรงสวยงามทนทาน ประหยัดน้ำมันนั้นเหลือฝากน้อง ลุยแรงในทุกไรนา ประหยัดเวลาไถพรวนดินคล่อง ความสมบูรณ์กำลังจะมา ร่ำรวยแล้วนะอย่าลืมมาขอน้อง เปลี่ยนไรนาไทยให้เป็นไรนาทอง เมื่อมีจอห์นเดียร์ก็สบายเป็นกอง36แรงม้าขับเคลื่อนแคล้วคล่อง ลุยเต็มพิกัดจัดหนักทุกสภาพดิน จอห์นเดียร์ 3036E เทเทจริงๆเทจริงๆขับจอห์นเดียร์แล้วเทจริงๆ เทเทจริงๆเทจริงๆขับจอห์นเดียร์แล้วเทจริงๆ
สำหรับโรตารี่ ที่เอามาปั่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของมือสองเช่นเดียวกันนะครับ ถ้า ลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจนะครับรถไถมือสองนะครับรถ แทรกเตอร์มือสองนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ซึ่ง AC Tractor ก็จะมีทุกรุ่นนะครับ จะมีหลากหลายรุ่นให้เลือกเลยนะครับ เหมาะกับ การเอาไปใช้งานจริงๆนะครับ
3036E เทเทจริงๆเทจริงๆขับจอห์นเดียร์แล้วเทจริงๆ เทเทจริงๆเทจริงๆขับจอห์นเดียร์แล้วเทจริงๆ จอห์นเดียร์
ฟังเสียงนะโอ้โหบาดใจนะครับ เสียงคันนี้ ชอบมากนะครับ ช่วงนี้ผมก็ห่างหายจากการทำคลิปไปพอสมควรนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็จะเริ่มกลับมาทยอยทำคลิปวิดีโอฝากแฟนๆแทรกเตอร์พันแกร่งแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่ดูแล้วนะครับ ยังไม่ได้ติดตามก็สามารถกดติดตามได้นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับกับคลิปใหม่ๆนะครับ ผมจะลงคลิปเกือบทุกแนวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสาธิตการทำงานหรือว่าการทำงานจริงนะครับ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ
ประหยัดเวลาไถพรวนดินคล่อง ความสมบูรณ์กำลังจะมาร่ำรวยแล้วนะอย่าลืมมาขอน้อง เปลี่ยนไรนาไทยให้เป็นไรนาทอง เมื่อมีจอห์นเดียร์ก็สบายเป็นกอง36แรงม้าควักเคลื่อนแคล้วคล่องลุยเต็มพิกัดจัดหนักทุกสภาพดิน จอห์นเดียร์ 3036 E เทเทจริงๆเทจริงๆขับจอห์นเดียร์แล้วเทจริงๆ เทเทจริงๆเทจริงๆขับจอห์นเดียร์แล้วเทจริงๆ เปลี่ยนไรนาไทยให้เป็นไรนาทอง เมื่อมีจอห์นเดียร์ก็สบายเป็นกอง36แรงม้าควักเคลื่อนแคล้วคล่องลุยเต็มพิกัดจัดหนักทุกสภาพดิน เปลี่ยนไรนาไทยให้เป็นไรนาทอง เมื่อมีจอห์นเดียร์ก็สบายเป็นกอง36แรงม้าควักเคลื่อนแคล้วคล่องลุยเต็มพิกัดจัดหนักทุกสภาพดิน จอห์นเดียร์ 3036 E เทเทจริงๆเทจริงๆขับจอห์นเดียร์แล้วเทจริงๆ เทเทจริงๆเทจริงๆขับจอห์นเดียร์แล้วเทจริงๆ จอห์นเดียร์